เบิ่งครับพี่น้อง นี่ครับผมจะทำการแช่ไข่ครับ จะสีแช่ไข่ครับพี่น้องว่ามันฮ้อนจริงครับ มันสิสุกว่าสุกครับ
ข้างบนจะมีแค่เท้านะคะ
เดี๋ยวนะแป๊บนึงแป๊บนึง
เลยไม่เป็นไรเดี๋ยว
เอา นี่ครับผมทำการแช่ไข่ครับผม ร้อนจริงไม่จริงครับผม
ป้ามาโน่นป้ามาถ่ายตรงนู้นแป๊บนึง ป้ามาถ่ายตรงนู้นแป๊บนึง
ครับ
ป้ามา
ครับผมเขาบอกป้าบอกว่าแช่5 นาทีนะครับ นี่ครับว่า ร้อนจริงไม่จริงครับผู้นี้สร้างเกิดเมื่อปี51ครับ สอบถามป้าแล้วครับเนี่ย เขาเป็นคนมาอยู่ที่นี่ครับ ทำการแช่5 นาทีนะครับ ไม่ต้องต้มน้ำให้ยากนะครับ แช่เลยครับผมน้ำพุ ร้อนตลอดเวลาครับโอ้โหน้ำใสจริงๆครับ ดูครับ น้ำพุครับผม บรรยากาศรอบๆ เจดีย์เก่าแก่ของจังหวัดเชียงรายครับผม เดี๋ยวดูนะครับว่าไข่จะสุกไหมครับ อันนี้ผ่านไปแล้วครับ เกือบ2 นาทีแล้วครับ ผ่านไปแล้ว2 นาที คาเฟอร์นิเจอร์ครับผม ครับผมน้ำพุธรรมชาติครับผม1 บ่อ 2 บ่อ 3 4 บ่อครับมี4 บ่อครับ ทั้งหมดครับผมมี4 บ่อครับผม นี่ครับ ความงามครับผม อันนี้ทีมงานเรากำลังแช่อยู่นะครับ ได้2 นาทีแล้วครับผม ไข่ลวก5 นาที ดูครับ ครับผม เดี๋ยวรอดูนะครับว่าจะสุกไม่สุก เดี๋ยวดูนะครับว่าร้อนจริงไม่จริงครับ โอ้ ร้อนครับร้อนครับ เราต้องสัมผัสครับ เราต้องลองครับร้อน โอ้เหมือนเราต้มน้ำเลยครับร้อนจริงครับผม มาครับไข่มาแล้วครับนี่ ป้าแกบอกต้ม5 นาทีนะครับ
ต้มเนี่ยไข่แดงจะสุกก่อนนะไข่ขาวมันจะนิ่ม ทานอร่อย
โอ้ไข่แดงจะสุกก่อนนะครับป้า
ไข่ขาวมันจะนิ่มทานอร่อยครับ
โอเคอันนี้เป็นน้ำแร่ธาตุเลยป่ะเนี่ย
ค่ะ
นี่เป็นน้ำธรรมชาติเลยนะครับ
แต่ข้างบนจะมีนั่งแช่เท้า
นั่งอะไรนะครับ
นั่งแช่เท้า
ตรงไหนครับ
ข้างบนนั่นนั่งนะ
โอ้นั่งแช่
แช่เท้าฟรีตรงนู้นนะ
โอ้แช่เท้าฟรี
ครับ
ตรงไหนครับอ่ะ
ตรงหน้าห้องน้ำอ่ะ
หน้าห้องน้ำนี่ครับ
เอาแล้ว
โอ้ครับผมเดี๋ยวผมจะไปทำนี้ครับเทส
ก็ถ้าทานกาแฟก็ทานกาแฟนั่งแช่เท้าตรงนี้
อ๋อครับผม โอเคครับป้า
ทานอร่อยลองดู
ครับสุกไม่สุก
ไข่ลวกพอดี
ไม่ลวก
ออกสุกเลยอ่ะ
ไข่ขาวมันจะนิ่ม
อ๋อ
ไข่ขาวจะนิ่มแต่ไข่แดงสุก
ครับ
โอ้โหครับผมนี่ครับ
นี่ลองดู
นี่ไข่ขาวนิ่มเหมือนป้าบอกเลยครับ
ถ้าต้มมาแล้วนะไข่ขาวมันจะสุก
สุกก่อนครับ
ก่อนแล้วก็
แต่ไข่แดงก็จะไม่ค่อย
มันจะจืดแต่นี้มันไม่ใส่ซอสก็อร่อยจะมีรสชาติ
โอ้ครับผม
ทุบไม่ได้นะกินไข่ต้มน้ำแร่นะทุบแบบบ้านเราไม่ได้นะ
ทำไมครับ
มันจะเละ
อ้าวแล้วทำไงครับ
ก็เคาะแบบเนี้ยแล้วค่อยๆแกะเอา
ค่อยๆแกะโอ้ครับผม
บางคนมาก็ทุบเลย
ทุบเรา
เละหมดเลยครับ
เคยทุบเนาะป้าเนาะ
เจ้า
แต่อันนี้เรา
นี่ลองชิมดู
ร้อนไหมเนี่ย
เอาเลยเอามาเอา
เอาละ
ร้อนไหม
มากกว่านอนกับเปาเอาเปาเหี่ยวอ่ะ
นี่ป้าเป็นคนพะเยานะครับเป็นภาษาเหนือครับภาษาเหนือ นี่ครับเดี๋ยวให้ ผู้เชี่ยวชาญเราในการชิมไข่นะครับไข่ต้ม
เดี๋ยวอะไรสั่งข้าวอีกแล้วก็
นะ ว่าจะสุกว่าอร่อยไหมครับไก่ต้มธรรมชาติโอ้นุ่ม
จะนิ่ม
ไข่แดงไหมครับยังไม่ถึงไข่แดงครับ
อร่อยอร่อย
แต่
แซ่บแซ่บแซ่บ
ว่ามันมีรสชาติเลยเนาะ
อืม
ต้มบ้านเราเนี่ยมันจะจืด
ครับผม นี่ครับ สุกจริง
อืม
อ้าวไข่แดงสุกครับแต่ไข่ขาวนิ่มๆครับ นี่เหมือนป้าบอกเลยครับ
แซ่บแซ่บแซ่บ
ขายมากี่ปีแล้วครับป้าเนี่ย
10 กว่าปีแล้ว
10 กว่าปีแล้วโอ้นี่ครับ ไข่แดงครับผมสุกครับ
ป้ามาขาย52น่ะ
โอ้552อ๋อ
อืม
นี่ครับ
แล้ว
ผู้เชี่ยวชาญเราโอเคครับป้า
ขอบคุณครับ
ผู้เชี่ยวชาญเราครับ
แซ่บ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 
ลงใส่รถเลย
เดี๋ยวผมจะทำการชิมดูบ้างนะครับ
ข้างบน
สักครู่นะครับ
ข้างบน
ครับผม
ข้างบนนะครับ
เดี๋ยวผมจะไป นั่งเอาเท้าแช่ น้ำอุ่นดูนะครับ นี่ครับ เครื่องเงินครับมีร้านเครื่องเงินครับ หลายๆอย่างครับ วันนี้ช่องอีสานมักมวน พามาเที่ยวครับผม อย่าลืม กด Subscribe กดติดตาม กดแชร์ผมด้วยนะครับ เพื่อให้ผู้ทำคลิป มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผม บรรยากาศครับผมเผื่อท่านใดยังไม่เคยมานะครับ แวะก็ผ่านมาก็แวะดูครับ นี่ครับ น้ำพุร้อน น้ำแร่แช่เท้าครับผมโอ้โห เดี๋ยวผมจะนั่งแช่นะครับ นี่แช่เท้าครับผม ตรงนี้ได้ไหมครับ ตรงนี้ร้อนตรงไหนได้ครับ ขึ้นไปอีกครับ ตรงนี้ร้อนนะครับ เขาบอกร้อนมากครับต้องขึ้นไปอีกครับ โอ้สวยงามครับผม ร้อนแช่ไม่ได้ครับต้องเอาตรงนี้เลยครับ หน่อย นี่นะครับ จะแช่ดูครับโอ้อุ่นครับพี่น้อง อุ่นจริงครับ นี่อุ่นจริงครับพี่น้องโอ้โหธรรมชาติจริงครับ โอ้อุ่นจริงครับพี่น้อง ไม่เชื่อครับผมต้องมาลองเองครับแต่ว่าใช้งานได้ครับอุ่นจริงครับพี่น้องนี่ นี่ครับแช่ครับ นี่ครับทีมงานผมครับ แช่เท้าครับผม เดี๋ยวผมจะลองกินไข่ที่ผมต้มเมื่อกี้นะครับพี่น้องว่าจะเป็นยังไงครับ สักครู่ครับผมปอกไข่ก่อนครับ มาครับพี่น้อง แกะแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะทำการชิมดูนะครับ ครับผม พี่น้อง แซ่บพี่น้อง นัวดีครับ ออกรสชาติแบบ ไม่ต้องปรุงแต่งนะครับพี่น้องไข่ แช่น้ำธรรมชาตินะครับ โอเคครับผม ใส่อะไรครับพี่น้อง นี่ครับก็แช่เท้าครับตอนนี้ นั่งแช่เพิ่นก็ให้แช่ตรงนั้นครับพี่น้อง มันหอนแห้งครับเดี๋ยวตรงนี้ได้ครับ โอ้มีแห้งครับพี่น้อง แช่แล้วก็มีแห้งดีครับ นี่ครับนั่งแช่เท้า เดี๋ยวกินอีกหน่วยหนึ่งนะครับพี่น้องสักครู่ครับผม พี่น้องอีกหน่วยหนึ่งครับ แซ่บดีครับพี่น้อง สุดยอดเลยพี่น้อง ท่านใดผ่านไปผ่านมาก็อย่าลืมแวะนะครับเนาะน้ำพุ ครับผม ซื้อไข่ลวกลองกินมั้งครับ แซ่หาที่ ใส่ได้ครับผม แซ่บดีครับพี่น้อง แล้วก็ มาแซ่เท้าฟรีครับผมนี่บ่มีค่าใช้จ่ายใดๆครับผมพี่น้อง บ่อยาวไว้นะครับถึงธรรมชาตินะครับพี่น้อง นี่ครับ นี่นะพี่น้อง แช่เลยครับ โอ้ อุ่นครับพี่น้อง น้ำกำลังพอดีนะครับ ใส่ได้ครับพี่น้องครับ จังใดก็คลิปนี้ก็ขอจบไปแค่นี้ก่อนนะครับเนาะ สิยาวเกินไปครับพี่น้อง อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe เพื่อจะไม่พลาดในการทำคลิปต่อๆ ไปครับพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจคนทำคลิปนะครับนะพี่น้อง โอเคครับผม สวัสดีครับพี่น้อง โอเคครับผม